ออกไปยังหลายประเทศนะครับ แต่ปัญหาของโคมลอยกระดาษก็คือติดไฟและลุกลามได้ง่าย จึงเป็นปัญหาสำคัญที่กลุ่มวิสาหกิจชุมชนผู้ผลิตโคมลอยต้องแก้ไขนะครับ ซึ่งก็ได้ผู้เชี่ยวชาญจากโครงการสนับสนุนการพัฒนาเทคโนโลยีของอุตสาหกรรมไทย หรือโครงการ ไอ แท็บ เข้ามาช่วยครับ
ที่เรามีกระดาษโคมลอยนะครับ แล้วก็เอามาชุบกับสารทนไฟซึ่งประกอบไปด้วยสารเคมี สองชนิดก็คือสารส้มกับ แอมโมเนียมซัลเฟตในอัตราส่วนที่เหมาะสมมาละลายในน้ำจะได้สารละลายของสารทนไฟ แล้วก็เอากระดาษนะชุบเป็นเวลา สิบห้า นาที แล้วก็เอาขึ้นตากหลังจากที่กระดาษแห้งแล้วเราก็จะได้กระดาษที่มีคุณสมบัติทนไฟครับ ลักษณะของกระดาษทนไฟที่ว่านี้ก็คือเมื่อกระดาษสัมผัสกับเปลวไฟแล้วจะไม่มีการลุกลามเหมือนกระดาษปกติทั่วไป
โอ้โห กระดาษที่ผ่านการชุบด้วยสารทนไฟ พอโดนไฟเผาไหม้ก็กลายเป็นเถ้าทันที ไม่มีเปลวไฟลุกไหม้จริงๆด้วยครับ ส่วนวัสดุยึดแท่งเชื้อเพลิงจากเดิมที่ใช้เส้นลวด ก็เปลี่ยนมาใช้เคฟลา ซึ่งเป็นวัสดุที่ทนต่อการลุกไหม้ของเชื้อเพลิง และไม่นำไฟฟ้าด้วยนะครับ จึงมีความปลอดภัยมากขึ้น เพราะไม่ทำให้เกิดไฟฟ้าลัดวงจร เมื่อโคมลอยตกลงมาพาดกับสายไฟฟ้าครับ